พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับก็มีศิลปินชื่อดังจากเกาหลีมาแสดงคอนเสิร์ตที่บ้านเรานะครับแล้วเกิดติดใจมะม่วงน้ำปลาหวานครับทำเอาขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยเมนูนี้ก็เลยได้แรงบันดาลใจนะครับเอาอาหารเกาหลีมาผสมเข้ากับมะม่วงน้ำปลาหวานออกมาเป็นเมนูนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัวแป้งที่ใช้คลุกนะครับแล้วก็ชุบทอดอันนี้ผมมาใช้เป็นแป้งข้าวโพดนะครับใส่ลงไปแล้วก็จะมีผงฟูนะครับปรุงรสง่ายๆด้วยเกลือนะครับคนให้ส่วนผสมนั้นกระจายตัวเข้ากันดีก่อน จากนั้นนะครับอันนี้เราใช้เป็นปีกบนนะครับเราก็จะใช้มือนะครับหยิบปีกไก่ของเรานะครับลงไปคลุกวันนี้แค่ให้พอเคลือบทั่วๆนะครับถ้าสังเกตดูดีๆมันจะมีบางส่วนที่มันเป็นแป้งหนาๆนะครับแล้วก็เคาะออกก่อนได้นะครับแค่นี้แล้วก็วางพักไว้ทำซ้ำทั้งหมดเลยนะครับ นี้เราชุบแป้งแห้งเสร็จแล้วนะครับต่อมาเราจะมาทำในส่วนของ batter หรือว่าแป้งเหลวนั่นเองนะครับผมใช้แป้งสองตัวนะครับอันแรกก็คือแป้งข้าวโพดต่อมานะครับก็จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับต่อมานะครับเราก็จะใส่ผงฟูเข้าไปนะครับปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยครับแล้วก็น้ำสะอาดนะครับคนผสมให้เข้ากันนะครับในระหว่างนี้นะครับผมก็อุ่นน้ำมันสำหรับทอดนะครับรอไว้เลยอุณหภูมิที่เราจะใช้นะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาเซลเซียสครับบวกลบได้นิดหน่อยครับไม่ไม่มีปัญหาโอเคตอนนี้น้ำมันนะครับร้อนได้ที่แล้วนะครับเราก็จะทำการชุบแล้วก็ทอดเลยนะครับ สำหรับคนที่ใช้หม้อใบเล็กนะครับหรือว่าใช้น้ำมันในการทอดไม่เยอะนะครับเราควรจะแบ่งทอดออกมาเป็นสัก สองสาม ชุดนะครับไม่ควรทอดลงไปทีเดียวแบบนี้นะครับไม่อย่างนั้นจะควบคุมอุณหภูมิน้ำมันได้ยากครับตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะครับจริงๆเวลาเราจะดูว่าไก่สุกไม่สุกนะครับวิธีดูง่ายๆเลยก็คือตัวปีกไก่ของเรามันจะลอยขึ้นมาด้านบนนะครับหลังจากที่ลอยขึ้นมาแล้วนะครับผมจะบวกเข้าไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีครับแล้วค่อยเอาออกงั้นก็คีบออกมานะครับสะเด็ดน้ำมันพยายามอย่าให้ไก่ของเรานะครับวางซ้อนทับกันนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวตัวแป้งที่ชุบทอดเนี่ยมันจะไม่กรอบเราจะรอให้ไก่ของเราหายร้อนจัดๆก่อนนะครับเราก็จะมาทำตัวซอสน้ำปลาหวานกันนะครับวันนี้ผมใช้น้ำปลาหวานแม่พลอยนะครับนี่จะเป็นน้ำปลาหวานสำเร็จรูปนะครับแค่เปิดฝาขวดนะครับก็พร้อมเอาไปรับประทานได้เลยนะครับส่วนมากก็เอาไปทานกับผลไม้นะครับจิ้มกับมะม่วงจิ้มกับสตรอเบอรี่นะครับได้หมดเลยหรือว่าจะเอาไปทำเป็นเมนูพวกยำก็ได้นะครับอร่อยเหมือนกันน้ำปลาหวานของแม่พลอยนะครับเขาคัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดีครับรสชาติกลมกล่อมเครื่องแน่นกุ้งเต็มคำหนึ่งขวดนะครับสองร้อยสิบห้ากรัมผมใช้ประมาณครึ่งขวดนะครับหรือว่าถ้าจะชั่งน้ำหนักเป๊ะๆเลยเนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมสำหรับสูตรนี้นะครับนี่ครับตักไปนี่แบบว่ามีแต่กุ้งแห้งนะครับมีแต่เครื่องครับหอมแดงพริกต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับและในการจะทำซอสเคลือบไก่ทอดแบบเกาหลีนะครับหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือ corn syrup นั่นเองนะครับอ่าแล้วเราก็ ตั้งไฟเลยนะครับ พยายามคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับพอมันโดนความร้อนเนี่ยครับมันก็จะคลายตัวนะครับทำให้คนง่ายตอนนี้มันจะเริ่มเหลวแล้วนะครับถ้าสังเกตตอนแรกเนี่ยเหนียวข้นนะครับเสร็จแล้วผมก็จะเบาไฟทันทีเลยนะครับป้องกันการไหม้นะครับนะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมจะเอาน้ำปลานะครับเหยาะลงไปนะครับเล็กน้อยอ่าตอนนี้น้ำปลาเดือดดีนะครับเราก็จะทำการผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับโอเคครับแค่นี้ยกออกจากเตาได้เลยนะครับเหยาะน้ำปลาเพิ่มลงไปเล็กน้อยแบบนี้ในตอนท้ายนะครับจะเป็นการช่วยเพิ่มกลิ่นหอมๆให้กับอาหารของเราครับ เราจะเอาตัวซอสน้ำปลาหวานนะครับมาผสมกับตัวไก่ทอดของเราใช้แปรงนะครับจุ่มที่ตัวซอสแล้วก็ทานะครับทาไปที่ไก่ทอดอันนี้ก็จะเป็นวิธีแบบว่าประณีตหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะสามารถแปรงให้ตัวไก่ทอดของเราทั้งชิ้นเนี่ยโดนซอสทั้งหมดนะครับทุกซอกทุกมุมเลยและอีกหนึ่งวิธีนะครับที่สะดวกสบายกว่านะครับแล้วก็เหมาะสำหรับการทำไก่ทอดแบบนี้ในปริมาณมากๆครับก็คือคลุกไปเลยนะครับ สำหรับแป้งชุบทอดสูตรนี้นะครับจะคงความกรอบไว้ได้หลายชั่วโมงเลยทีเดียวใครที่ชอบทานไก่ทอดแบบเกาหลีอย่าลืมลองทำดูนะครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ